สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง เจเบญTv นะครับผม ตัวนี้ก็ผมจะมาแนะนำตัวโดรนนะครับ DJI Mavic 3 นะครับ Classic นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับผมสำหรับตัวที่ผมเปิดตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอแบบรีโมทแบบ RC นะครับ ในการกดเปิดนะครับ ก็กด 1 ครั้งแล้วก็กดย้ำเข้าไปนะครับผม แล้วก็มันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ ให้เรากดหาคู่มือนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับตัวโดรนนะครับผม แล้วเราก็จะเริ่มกางปีกของตัวโดรนนะครับผม เราจะกางข้างบนก่อนนะครับ แล้วก็จะกางข้างล่างนะครับผม เพราะว่าขาข้างบนเป็นขาตัวล็อกสำหรับตัวข้างล่างนะครับ อันนี้แล้วก็กางออกมานะครับผม อันนี้นะครับ หันมาปึ๊บ โอเค แล้วก็เปิดตัวโดรนนะครับ กดเหมือนกันนะครับ กดเหมือนรีโมท กด 1 ครั้ง แล้วก็กดย้ำเข้าไปนะครับผม ก็จะเปิดตัวโดรนนะครับ โอเค ตอนนี้กำลังจะขึ้นบินนะครับ ต้องจัดตัวใบพัดของเขาให้ดีๆก่อนนะครับ จัดใบพัดเสร็จแล้วก็พร้อมสตาร์ทนะครับ สตาร์ทก็กดเป็นรูปตัว V นะครับ คันโยกของรีโมทเป็นรูปตัว V นะครับ เพื่อจะทำการขึ้นก็ดันจอยสติ๊กฝั่งซ้ายมือเรานะครับ ดันขึ้น ดันค่อยๆนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวโดรน ตัวนี้จะเป็นตัว Mavic 3 Classic นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโดรนตัวใหม่ของทางค่าย DJI นะครับ ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องใหม่ช่องนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ